อันนี้เป็นสมุทรสาครครับ ฝั่งสะพานแดง อันนั้นเป็นวัดกลางน้ำ วัดกลางน้ำ บ่ต้องเอาตลับเมตรไปนำเด้อ เป็นชายฝั่งทะเล ชาวบ้านเขาจิมาหา หอยหาปูหาปลาอยู่นี่แหละ
ไถกระดานเก็บ
อืม ไถกระดาน คันเราลงไปนี่จมเลยแม่นบ่ ขึ้นยากพร้อม
ย่างโอ้ยแต่คานเอาคานเอาง่ายกว่าย่าง ต้องคานเอา ย่างบ่ได้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเขาเอิ้นเพียนทะเลติ เพียนทะเล
อืมเที่ยง
โอ้ บักอย่างคม
โคตรแล้ว
เปียกหอยนางรมก็คมแม่นบ่
เป็น ยังหน่อยมันนี่นะครับ
อืม พู้นเบิ่งแหมบักอย่างหลายพู้นสองตัว ชิบหายแล้ว ดีแล้วบ่บิน เหยี่ยว แม่นบ่ปีกจั่งซั้นเหยี่ยว แม่งปีกบักอย่างใหญ่ เราบินไปปึ๊บมันสิจิกตีเลยเดะ เออ
ไก่
มันเป็นอาณาเขตของมันแหม อาณาเขตล่าของมัน เบิ่งเหยี่ยว นี่หมู่นี้อันตรายเหยี่ยวแดงนี่ โอ้ เบิ่งดู ดีอยู่มื้อนั้นบ่บินมาฮอดพี้ คันซั้นตกแล้วบัดนี้
อยากพายางไปเบิ่งหนัง
มันมีอันนั้นบ่
คนจักหน่อย
มันมีอันนี้หอย หอย หอยหลอดติ เขาเทลง หอยหลอดเนาะ
หอยไหล หอยหยัง
มีฮอดเศษแก้ว มีซุอย่าง
โอ้ยคือผักเนาะ ฮอดผักฮอดผักตบ
ผักตบชวา อันมันมาจากน้ำจืด แม่นบ่ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับ อันนี้อยู่ชายทะเลสมุทรสาคร พู้นมีฮอดนกเป็ด มันเป็นนกเป็ดบ่ล่ะ เหยี่ยว เหยี่ยวแดง เหยี่ยวแดงโคตรอันตราย มีฮอดโบสถ์อยู่กลางน้ำพู้น ประตู บ่แม่นประตู ประตูโบสถ์ อันนี้ก็เป็นคลื่นหินกัน อพยพมาบักอย่างไกลมาจากสารคาม เวลาน้ำขึ้นก็พู้นน่ะท่วมต้นโกงกางเลยติ แม่น เขาเอิ้นต้นอิหยัง บ่แม่นต้นโกงกางดอก ต้น
ก็ท่วมเห็นหลังบ่ว่าซั่นท่วมมิดหลังบ่
อืม อันนี้ท่านผู้ชมครับ
ท่วม
อันนี้เขาเอิ้นต้นอิหยัง อั่น คอมเมนต์มาบอกผมแหน่เด้อ ผมตั้งชื่อให้ต้น ลีลาวดีทะเล มันคือ คันมีดอกนี่แม่นเลย สวัสดีผู้ชมสี่ท่านครับ โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลย แต่ว่าเสียที่น้ำมันบ่ใสเท่านั้นแหละ ถ้าน้ำใสมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว บ่มีสัตว์อาศัย มีแต่ปลาสวยงาม แต่ถ้าพวกน้ำดำพวกนี้มันจิเป็นพวกกุ้งพวกปูอยู่อาศัยครับ หลาย เป็นพื้นที่การเกษตร พื้นที่การเกษตร
ตัวไหนโค้ด อยู่ไกล โค้ด
อันนี้กบมีบักอย่างหลายเลยนะ
เยอะ
แม่น
มันอย่าเบิดมันจะ
เหยี่ยวหมดนะ หากินปลา สิบ่ได้กินฮอดลูกนกนำกันเอง อือ อาณาเขตมัน อาณาเขตล่ามัน อือ คือปีกโต้ลมหา เหลียวเห็นได้บักอย่างหลายกิโล เหยี่ยว
เรือประมง
กิโล อันนั้นเขาสักไม้ไว้ เขาเลี้ยงหอยกันบ่นั่น
ก็รู้กัน เขาอาจจะให้เรื่องแล้วแต่
อืม
หอยประมงพื้นบ้าน
พู้น
อยู่มากับแมวหอย หอยนมหอยกุ้ง
อันนี้มันบินมาใกล้แล้ว เต็มตีนติ เออ เหยี่ยวแดงอีหลี นั่นเด้นั่น โคตรอันตรายเลยหมู่นี้ อยู่ในกลุ่มอะ คัน คันเห็นหมู่นี้ให้หลีกเลย
อยู่
อืม ตกหลายลำแล้ว
หอยตัว
อืม
สามสี่
ตัวจะบอก
อันนี้นกเป็ดดำ อืม บินโดรนบ่ได้ครับ ว่าสิบินให้เบิ่ง นกหลายโพด มันต้องลำใหญ่ใหญ่นะ ลำอั่นหว่านข้าวนั่นแหม มึงมา มึงเข้ามาว่ะ
หาเรื่องเดียว
อืม บ่มีย้านวะ คันใหญ่ปานนั้น
สามสี่แสนวะ
ห้าแสน แต่มันบินสูงบ่ได้ อันตรายใบพัด แต่ใบพัดนี่ก็ โอ้ย คิดเบิ่งอั่นบินเอาเครื่องใหญ่ใหญ่ขึ้นเนาะ มานั่งคนเดียวมืดๆทำไม ทางพู้นก็ใส่ข่ายไป เดี๋ยวให้เบิ่งข่าย อึบ โอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ผู้ชมสามท่าน บ่มีใครคอมเมนต์เลย ปานนั้นว่าผู้ชมเป็นร้อยล้าน ผู้ชมเบิ่งสามคน